การที่คาดหวังว่าจะไม่มีปัญหานั่นแหละเป็นสิ่งที่นำปัญหาเราคิดว่าถ้าพระเจ้านำเราก็ต้องไม่แพ้สิถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยทุกอย่างมันก็จะต้องสำเร็จทุกสิ่งก็จะต้องราบรื่นนั่นจะเป็นการทำให้เราใช้ชีวิตอย่างประมาทสิ่งที่พระเจ้าใช้สร้างให้เราพร้อมก็คืออนุญาตให้เราต้องเผชิญสถานการณ์ที่ผิดพลาดเพื่อเราจะเรียนรู้ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนกลับใจเปลี่ยนแปลงและแก้ไขชีวิตคุณอาจผิดพลาดคุณอาจล้มลงมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเพราะความผิดพลาดคือ station หนึ่งที่พระเจ้าใช้สอนชีวิตเราที่ผ่านมาคุณอาจผิดพลาดกับหลายเรื่องในการตัดสินใจในอดีตเคยผิดพลาดในชีวิตครอบครัวผิดพลาดในการงานผิดพลาดในการใช้จ่ายแต่เมื่อคุณพลาดคุณยังไม่แพ้เอเมนไหมครับเบรดวิลสันได้กล่าวบอกว่าอย่ากลัวที่จะผิดพลาดแต่จงกลัวที่จะไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและนั่นคือความผิดพลาดที่เป็นคุณความผิดพลาดที่เปลี่ยนเราให้กลายเป็นผู้ชนะเมื่อคุณพลาดคุณไม่ต้องแพ้แต่พลาดแบบนี้คุณจะกลายเป็นผู้ชนะในเวลาต่อมา ถ้าตราบใดคุณยังมีลมหายใจแสดงว่ายังมีพระประสงค์ที่เหลือสำหรับคุณบนโลกใบนี้มันยังไม่จบลงที่นี่ขอให้เรามีความเชื่อมีความหวังเวลาที่หลายอย่างผิดทางเวลาที่คุณพยายามเต็มกำลังแต่กลับล้มเหลวในเวลาที่คุณอยากจะยิ้มแต่กลับต้องถอนหายใจ บางทีคุณอาจอยากพักแต่จงอย่ายอมแพ้จงอย่าถอนตัว แม้คุณจะต้องก้าวอย่างช้าๆแต่จงอย่าหยุดก้าวต่อไปเอเมนไหมครับ